เม้าหนาวนไหมนอกจากจะฝากพี่น้องนะคะติดตามผลงานการเห็ดสวนผักอยู่ในตางเดนของน้องพิ่มีสีอีสานน้ำในเดจาจ้ามาปลาหนิ่งย่ามไดใดตะแหนงพี่น้องจา้ามือนี้ก็เลยเสิเอาแหนงนี่แหละค่ะไปทุบแกงนอกจากพี่น้องคะ่ะมากินแกงน้องใหม่น้ำน้องพิ่มีเดอจา้าสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเดอจา้ามาพบปะกันอีกคือเก้ากับน้องพิ่มีสีอีสานจา้า นั่งฮักโนใหม่บางยาหนิก็เลยนั่งเศร้าเมยจ้ะพี่นองคะ่ะหลังจากที่เศร้าเมยแล้วนะคะก็เลยคืดพ่อนะคะคืดพ่อได้ที่เอือยอายเพิ่นถามกันเขามาเนาะจาะก็เลยว่าโอ้มานังตอบคําถามเอือยเอือยไอ้อีฟซีกันนะนะคะที่เพิ่นถามกันเขามาเนาะจาะหลายผู้หลายคนก็นสงสัยเนาะจาะว่าน้องพี่มีเป็นไผ่มากแต่ใสเนาะจาะพี่นองคะ่ะคือโผล่มาก แล้วก็เห็นหาหน่อ,อยยูอเมริกาโหลดเนาะจ้กพี่น้องคะ่ะมือนีนะคะน้องพิมพ์ก็เลยสิมาตอบขอสงสัยทั้งหมืดเนาะคะ่ะหาแล้วกระปอกไปน้ำจะพี่น้องค่ามาหลอบนี่ได้ตะแหนงเนาะจ้อย่างถิ่น้องพิมพ์บอกเนาะคะ่ะเออยอายเพิ่นถามกันเขามาหลายคนเนาะจ้าว่าขอถคำถามขอทีแรกนะคะถามว่าน้องมพ์มีเป็นค้นจังหวัดใดเนาะคะ่ะน้องพิมพมีเป็นคนนครพนมด้อจ้าพี่น้อง คน,นครนพนมอำเภอหน้าทมจ้าเนี่ยค่ะแหงอ,อ่อ,อนๆจ้าประเทียนี้เนาะคะ่ะมาอยู่อเมริกาได้จักปีแล้วเนาะคะ่ะพื้นถามน้องพิมเนาะจ้าน้องพิมกะมาอยู่นี่เขาปีที่หกแหละจ้าพี่น้องคะ่ะเขาปีที่หกแล้วเนาะจ้ากระบอกขึ้นบ่ฝันดอกนก็จะว่าสได้มาอยู่อเมริกาแล้วยังได้มหาเนอใหม่เนาะพี่น้องนะคะถือใจน้องพิมปานยังนะะ้งเนาะจ้า คนนครพนมจะมาอยู่อเมริกาได้หกปีแล้วนะคะลากายู่รัฐไดเนาะค่ะเพื่อนถามว่ายู่รัฐเวสเวอร์จิเนียได้จากพี่น้องค่ะเนี่ยพี่น้องแนงเขาจะยู่รัฐเวสเวอร์จิเนียจากพี่น้องคะ่ะใกล้ๆกันกันกบรัฐวอชิงตันดีซีก็ได้คะ่ะคันคันบจักมาจากพี่น้องคะ่ะเพราะว่ารัฐนี้เป็นรัฐหน่อยๆจา้า ยูใก้กันกับรัฐวอชิงตันดีซีจ้านะรัฐที่น้องพิมพอยู่นะคะพี่น้องคะกับขึ้นซื้อในเรื่องปลาเขาภูเขาและกกับปลาไม่จ้าหลายคักพี่น้องเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่ภูเขากับปลาไม่นาะจะโดยเฉพาะนอไม่จ้าหลายพี่น้องนะคะน้องพิมพก็ถือว่าโชคดีเติบหนึ่งนาะจะที่ใดมาอยู่รัฐอ่าเวสเวอร์จิเนียแลักกับมีทั้งนอไม้นะคะมีนอไม่มีเห็ดนะจาจะพี่น้อง ตามฤดูกาลเนาะจ้ะตามฤดูกาลพี่เก้าคะ่ะแล้วบันนี้นะคะคําถามอีกตอ่ตอมาเนาะคะ่ะกระถามว่าอันอีพี่ที่ท่าไรแล้วแม่พึ่งเขามาเบิง้งจึงสินอาจารพี่น้องค่ะนะคะน้องพิมพ์กับิีบอกเนาะคะ่ะว่าน้องพิมพ์พึ่งเฮ็ดช่อง youtube ได้มาปีนึงจ้ะครบปีพอดีเนาะจ้ะพี่น้องครบปีนึงนะคะหลักๆแล้วนะคะช่องของน้องพิมมี่กับเฮ็ดเกี่ยวกับ การใส่ชีวิตแบบบ้านๆยูอเมริกาจ้าพี่น้องคะเพราะว่าสิเป็นการปลูกพักจ้าปลูกพักเลียงไก่เลียงยงัวเนาะจ้กพี่น้องคะละก็หาเนอใหม่ตามฤดูกาลหาเห็ดตามฤดูกาลเนาะจา้าบางปีก็มีบางปีกะบบมีจริงสิเนาะจ้กพี่น้องคะคือจังปีนี่เนาะค่ะกระมานคักจ้ามานเนอใหม่เนาะจ้กพี่น้องคะ่ะไปป้าได้กันหลายคักหลายนเนานะจา้า เอื้อยอายเพิ่นเขามานะคะเพิ่นก็นเลยสงสัยว่าเป็นไผมาตาใสนย,ยังสินนอกจากพี่น้องค่ะก็ขอบพระคุณกำลังใจทุกกำลังใจ,ดจเด้อจเด้อที่เขามาหาหน้องพิมพ์มีสีสารนอกจากพี่น้องนะคะน้นองพิมพ์มาอยู่นี่เข่าปีที่หกเนาะคะ่ะมาเลกๆกะอ่ามาเฮ็ดงานสะกอนนอกจากพี่น้องค่ะมาเฮ็ดงานนะคะประมาณสามสีป่ปีผุหละจากพี่น้องค่ะแล้วกะ็พ่ออ่านีน้นองช่อนมาเนาะคะ่ะก็เลยได้เป็น แม่บ้านแล้วจะตอนนี้นะคะได้เป็นแม่บ้านแล้วก็เลยมาเฮ็ด YouTube นะคะแล้วก็นําเสนอชีวิตความเป็นยูเนาะคะ่ะยูอเมริกาของน้องพิมพ์นละ่ะครืดว่าสิไฮพ่อแม่พี่น้องเอือ้ออายเจ้าของในขอบครัวเบิงโทนัทนานะจากพี่น้องคะ่นะ,คะแบ่งปันให้เพื่อนเบิงว่าการอยู่อเมริกากับบรมวาซิยูในในเมืองนะคะมองทีสงบซุกมองทีเงียบสงบมองทีเป็นธรรมชาติคือจังหลักเวสเวอร์จิเนียกับมี่นอกจากพี่น้องคะ่ะพิมพ์ก็เลยเอามาแบ่งปันคะ่ะ แนงน้อยๆจ้ารอบนี้นะคะประวัติข้าวๆเนาะองจากพี่น้องคะ่ะน้องพี่มีกาสมัยอยู่ไทยเนาะองจากกาเป็นอนผู้สาวนางนับเงินอยู่ในอันห้องแอร์วสันวาเนาะองจากพี่น้องคะ่ะกาเหตุงานอันธนาคารสาวแบ่งมากกอนเนอะจากนอกหลกักะพบรักกับพ่อบ้านจา้ะกาเลยอันมาอยู่ใหญ่มาอยู่อเมริกาเนาะองจากพี่น้องคะ่ะเนี่ยคะ่ะ ชีวิตสาวอีสานเนาจะพี่น้องคะ่ะมาอยู่ในตางแดนก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติเเท่าละเนาะจ้ะพี่น้องแนวดมีก็หาไปเนาะจาา้านะคะของมักน้องพิมพจากการเขาปลาหาเนาะใหม่เนาะค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วน้องพิมพ์ก็เอามาถนอมอาหารนะคะที่ที่พี่น้องเห็นเนาะจา้บาบาัวบานจเป็นนาะม้ดองเนงาะจ้าละกานเนาะใหม้อัดทุงนะจ้าละกันนหม่แบบแท่แข็งจะพี่น้องคะ่ะที่น้องพิมพ์เอามาเห็ดไปถกินนะคะในช่วงหนาหน,นาวหนาหิมะจาม้าชีวิตกะ บ้านๆจะพี่น้องบ่ไดมีอย่างกันรู้ล้ลาเนเอาจากนอกกะเอาธรรมชาติมาฝากน้ำเนอจากพี่น้องคือกันกับพีสารบานเฮ่าเลยแ่ะค่ะเสียงรถรบวนเน่ได้จากพี่น้องคะ่ะแต่ว่าการที่น้องพิมพ์นะคะได้พักออกมาหาหน้าที่สิบหน้าที่นะคะพอบานซอยเลียงลูกแนวนี้นะคะมันกะรู้สึกดีเนะาจากพี่น้องคะ่ะเพราะว่าการที่เป็นแม่บ้านเลียงลูกอยู่ต่างแดนนะคะเพราะว่าอยาิพี่น้องน้องพิมพ์อยู่ไทยเบิดเนอาจาก อยากสามีก็อยูอีกคนละลัดจะพี่น้องคะ่ะไก่กันแห้งนาาเนาะจ้ะเนาะนะคะพอบานเลิกงานมากก็เลยบังลูกหายใจได้ออกมาปาเนเอาใหม่นี่โอ้ยจะแมนมีความสุขหลายจ้ะพี่น้องคำถามอีกอันนึงจ้ะพี่น้องคะ่ะน้องพิมพ์อ่านแล้วน้องพิมพ์กับหัวขวัญเนาะจา้ะเอาเป็นยังคือเ้าเสียงเนอเนอเนี่ยนี่เป็นมอ่วล่ำสมบว่าสันนะคะมีหลายผู้หลายคนเนาะจา้ะที่ถักกันเขามาว่าอันเ้าเสียงเนอเนอจึเองเสียง ว่าป็นสาวหมอลำว่าสันเนาะจ้าพี่ um you you. น้องคะน้องพิมพส่วนโตแล้วก็มักฟังลำคือกันเนาะจ้าว่าแมนค่ะพี่น้องคะน้องพิมมี่ได้เปลี่ยนมอลำเด้อจาน้องพิมมีตั้งเป็นคนนะคะเบาเสียงเน้อเบาเสียงเนืบเสียงหวานแนวเสียงย่านเนาะค่ะเสียงหวานเสียงย่านแนี้นี่จะพี่น้องคะนะคะโดยซ้ำเนี่ยงและก็บุคลิกค่าทาาเนาะจ้ากะบเบาออกมาแนวนี่จะพี่น้องคะและที่สำคัญเนาะจ้าอําเภอของน้องพิมกัติดกันกับอ่า ฟังเล่านอกจากพี่น้องคะ่ะจนลา้คนพ่นกวาน้องพิมพ์คือคนฟังทางฝุ่นแหเนาะค่ะเนาะนะคะก็เลยติดสำเนียงแนวนี่แหละจากพี่น้องคะ่ะเบาออกเนื้อเนอเนาะจ้าชีวิตของน้องพิมพมีสีอีสานใส่ชีวิตบ้านๆอายูอเมริกานาะจ้ะพี่น้องค่ะนอกจากการหาเนไม่ตามฤดูกาลแล้วนะะกอกจากย่งมีสวนผัก้อกจ้ะพี่น้องคะ่ะสวนพักที่น้องพิมพน,นะคะขาดบ่ดด้เลยเนาะจ้าเพราะว่า อาสามีกะมักนะคะกะเห็ดน้ากันเนะจะปลูกพักนะคะตอนนี้พักสลัดกําลังงามเนาะอจากพี่น้องคะและก็มีพักเทิงพักไทยเทิงพักพลังเนาะอจากนอกจากนั้นแล้วก็ยังเอามาทน้อมอาหารบ,บ่ราว่าสิเป็นการดองทั่วดองแตงอีกนอกจากพี่น้องคะ่ะกะ ค่ะท,ทาเมืดหนาน้อ่เนอกจากจะฝากพี่น้องนะคะติดตามผลงานการเห็ดสวนพักอยู่ในตางเหนียนของน้องพี่มีสีอีสานนำในเดอ้อจา้าอยากเอามาแบ่งปันจะพี่น้องคะว่ามันจะคือกันกระบาดเฮ้าบอเนะอใจสรุปแล้วนะคะคือคักจะลอยเปอร์เซ็นต์จะพี่น้องสุดท้ายท่ายคลิปแล้วนะอใจพี่น้องคะกระโบมีอย่างหลายเนะอใจน้องจากคำว่า,าขอบพระคุณจา้า ขอพระคุณเอื้อาอายห้าสุขู่สุขนขอพระคุณเอฟซีทีนารักทุกขันเนอกจากทีเขามารับชมรับฟังนะคะการใส่ชีวิตอยู่อเมริกาของน้องพิมพีจ้ะพี่นองคะ่ะค่ะจังไดผิดพลาดประกันไดการแนะนาตีชมมาได้ดเดอ้อจ้ะเดินน้องพิมีสิได้พัฒนาและก็ปรปับปุงเนอกจากป,ปับปุงช่องของน้องพิมีให้ดียิ่งๆ่งขึ้นไปเนอกจากฝากเอื้อาอายห้าสุขูสุข้นเป็นกําลังใจให้น้องพิมีน้าในเด้อค่ะเอาไวพ้พอกันโอกาสหนาค่ะสวัสดีค่ะ น้องงามๆพี่น้องนี่จ่ะ